วันที่ หนึ่ง เมษายน นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประกาศเคอร์ฟิวห้ามประชาชนออกนอกเคหสถานหรือบริเวณสถานที่พำนักตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจนถึงเวลา สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นห้ามประชาชนเดินทางเข้าออกเขตพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจนถึง สี่นาฬิกาของวันรุ่งขึ้นยกเว้นเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์การขนส่งสินค้าที่จำเป็นและห้ามผู้ไม่มีสัญชาติไทยเดินทางเข้าในเขตพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อมาขยายเวลาถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดต่อไวรัสโควิด สิบเก้า สอง เมษายน นางจันเพ็ญกิติพัฒน์พิบูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนนำคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดออกรับบริจาคโลหิตเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยณศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน ช่วงบ่ายนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนแถลงข่าวสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควันเน้นย้ำมาตรการการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นโดยการเอาผิดกับผู้ลักลอบเผาป่าทุกกรณีสั่งการให้ทุกอำเภอตั้งศูนย์ปฏิบัติการประจำตำบลเพื่อลาดตระเวนเฝ้าระวังและดับไฟป่าจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติมีการฉีดพ่นละอองน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นและลดฝุ่นละอองในพื้นที่ประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านลดการเผารวมทั้งมีมาตรการส่งเสริมและการนำใบไม้มาใช้ประโยชน์ในรูปแบบของการทำจานใบไม้และทำถ่านอัดแท่ง สาม เมษายน นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนายพงษ์พีระชูชื่นนายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนออกตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตำรวจและอสผู้ปฏิบัติงานในช่วงประกาศเคอร์ฟิว หก เมษายน นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานถวายเครื่องพานพุ่มดอกไม้สดและกล่าวถวายราชสดุดีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนื่องในงานวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศาลาประชาคมจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนางจันเพ็ญกิติพัฒน์พิบูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนหัวหน้าส่วนราชการผู้แทน ยี่สิบ กระทรวงร่วมพิธีเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทย เก้า เมษายน นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงนามในคำสั่งจังหวัดแม่ฮ่องสอน เรื่องปิดสถานที่เสี่ยงต่อการแพร่ของโรคติดต่ออันตราย ปิดโรงแรมเป็นการชั่วคราว ยกเว้นโรงแรมซึ่งทางราชการใช้เป็นโรงพยาบาลสนาม หรือสถานที่พักเพื่อสังเกตอาการ ป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ช่วงบ่าย นางจันเพ็ญกิติพัฒน์พิบูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมคณะ ลงพื้นที่อำเภอแม่เสรียง เยี่ยมและมอบเครื่องอุปโภคบริโภค ผ้าห่ม และอุปกรณ์เครื่องครัว พร้อมเงินสดช่วยเหลือให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย สิบ เมษายน ผู้แทนบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน มอบแอลกอฮอล์จำนวน สองพันห้าร้อย ลิตร ให้แก่นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางจันเพ็ญกิติพัฒน์พิบูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายแพทย์สุภชัยบุญอำพันธ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อแจกจ่ายให้กับโรงพยาบาล รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ช่วงบ่าย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการ ปลูกผักสวนครัวที่บ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตามแผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ภายใต้แนวคิด หนึ่งครัว หนึ่งแปลง และสนองนโยบายผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่ว่า จังหวัดแม่ฮ่องสอน สะอาด ปลอดภัย รายได้ดี ชีวีมีสุข สิบเอ็ด เมษายน นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดแม่ฮ่องสอน และผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ในเขตพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงนามคำสั่งงดจำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ต่อมาขยายถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบห้า เมษายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยผู้บริหารและข้าราชการด้านสาธารณสุข รับอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทาน ณ ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า วันที่ สิบห้า และ สิบหก เมษายน นางจันเพ็ญกิติพัฒน์พิบูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตัดเย็บหน้ากากผ้าที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อแจกอสมในพื้นที่ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโควิด สิบเก้า สิบหก เมษายน นายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยนางสาวสันสนีทาสม รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตรวจเยี่ยมห้องปฏิบัติการชีวโมเลกุล หรือห้องปฏิบัติการ พี ซี อาร์ ตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และห้อง cold hot ward โรงพยาบาลศรีสังวาล สิบเจ็ด เมษายน เวลาประมาณ สองนาฬิกาเศษ เกิดเพลิงไหม้ที่ร้านครอสโรดบริเวณสี่แยกกลางเวียง และได้ลุกลามไปยังอาคารข้างเคียง รถดับเพลิงจากหลายหน่วยงานช่วยกันดับเพลิง โดยมีนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน นางสาวสันสนีทาสม รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เดินทางมาอำนวยการดับเพลิง ช่วงสาย ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน และรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตรวจเยี่ยมสถานที่พักสำหรับผู้ที่รอดูอาการ สิบสี่ วัน หรือ Local Quarantine ที่หอประชุมอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ช่วงเย็น นางจันเพ็ญกิติพัฒน์พิบูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและให้กำลังใจแก่ผู้ประสบเหตุอัคคีภัย มอบชุดถุงยังชีพ พร้อมเงินสดช่วยเหลือเพื่อบรรเทาในเบื้องต้น ยี่สิบ เมษายน จังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดประชุมศูนย์บริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยมีนายสุวพงศ์กิติพัฒน์พิบูลผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานการประชุมเพื่อกำกับติดตาม การดำเนินงานป้องกันและควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นางจันเพ็ญกิติพัฒน์พิบูลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมคณะกรรมการ และสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำชุดทานน้ำใจจากสำนักงานบรรเทาทุกข์สภากาชาดไทย มอบให้กับผู้กักกันตนเองจำนวน หก ราย ในพื้นที่หมู่ที่ แปด ตำบลปางหมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ซึ่งส่วนใหญ่เดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่